สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการคำนวณนะคะความดันบรรยากาศจากความหนาแน่นของอากาศต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ การคำนวณนะคะเราจะใช้สูตร เนาะ P เท่าค่ะเท่ากับ ตัวนี้นะคะเรียกว่าปา จะเป็นค่ามันมันคล้ายๆกับตัว P เนาะแต่ว่ามันจะหนากว่า นะคะเราก็เขียนเป็นตัว P ก็ได้ เนาะลูกเนาะ อ่าซึ่ง P ตัวนี้นะคะจะเป็น อ่าตัวนี้คือความดันลูก แต่ตัวนี้นะคะจะเป็นความหนาแน่น ความหนาแน่นของอากาศนะคะความดันนะคะจะใช้หน่วย อ่าเป็น นิวตันเมตรกำลังสองนะคะส่วนความหนาแน่นจะใช้เป็นกิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตร นะคะส่วนความสูงของของเหลวเราจะใช้แทนเมตรแล้วก็ค่า G เป็นความเร่งของโลกค่ะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองลูก ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าเอ็ดเวิร์ดอ่านค่าบารอมิเตอร์ได้ หกร้อยห้า มิลลิเมตรจงหาความดันอากาศที่ภูเขานะคะ จงหาความดันอากาศที่เอ็ดเวิร์ดอ่านค่าได้นะคะซึ่งเขากำหนดว่าค่าของ ความหนาแน่นเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร กิโลกรัมต่อเมตรกำลังสอง เราก็แทนค่าสูตรลงไปนะคะจากสูตร เราก็ใช้ สูตรเลยนะคะ P เท่ากับ ก็แทนค่าลูก อ่ะ เขาต้องการหาค่าความหนา หาค่าความดันอากาศใช่ไหมก็เรายังไม่ทราบก็ติดไว้ P ตัวนี้นะคะเท่ากับที่เขากำหนดคือสิบสามเอ่อหนึ่งพันหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบ คูณกับค่า G คือแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ เก้าจุดแปด นะคะ แล้วก็คูณกับความสูงนะคะ ความสูงของของเหลวคือ ศูนย์จุดหกศูนย์ห้า อ้าว ทำไมเป็น ศูนย์จุดหกศูนย์ห้า นั่นเป็นเพราะว่าเขาบอกหน่วยมิลลิเมตรนะคะ เราก็จะต้อง แต่ว่าหน่วยความสูงของของเหลวที่เขาให้มานะคะ จะต้องเป็นเมตร เพราะฉะนั้นเราแปลงมิลลิเมตรเป็นเมตรได้ ศูนย์จุดหกห้า ทีนี้เราก็ทำการกดเครื่องคิดเลขนะคะ หรือว่าคิดเลขเองเลย คิดเลขเสร็จปุ๊บ เราจะได้อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้า นะคะ นิวตันเมตร ตารางเมตร หรือเอาไปทำหาร หนึ่งพัน จะได้ แปดสิบจุดสองสอง คูณ สิบ ยกกำลัง สาม เมตร ลูก อันแบบนี้ก็ได้ หรือ หรือ และหรือนะคะ เราเอาไปหารหน่วยบาร์นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดศูนย์สองสอง บาร์ นั่นเองนะคะ อันนี้คือคำตอบเนาะลูกเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูความดันอากาศ ความดันอากาศนะคะ ก็จะถูกวัดโดยเครื่องมือที่เราเรียกว่าบารอมิเตอร์นะคะ บารอมิเตอร์ บารอมิเตอร์นะคะ กับ แอนเนรอยด์ เอ๊ะ เหมือนครูจะเขียนผิด เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ บารอมิเตอร์นะคะ บารอมิเตอร์จะมีแบบบารอมิเตอร์ประหลอด อ่า ไม่ใช่ประหลอด ไอ้แท่งยาวๆนะคะ จะเป็นประหลอดสูญญากาศลูกตรงนี้ อ่ะ อันนี้จะเป็นสุญญากาศนะคะ ส่วนแรงดันเนาะ อันนี้จะเป็นแรงดันอากาศ ที่ดันลงไป แล้วเขาจะดันของเหลวค่ะ ของเหลวก็คือประหลอด เป็นประหลอดอยู่ข้างในเนาะ สมมุติสีเขียว เอ๊ะ มันไม่เห็น สมมุติว่าเป็นอันสีเขียวอยู่ตรงนี้ พอแรงดันดันเข้าไปนะคะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นแรงดันประหลอด อ่ะ อันนี้จะเป็นความสูงค่ะลูก ความสูงสูงสุดนะคะ ของประหลอด เนาะ ทีนี้หลักการนะคะ เขาก็จะใช้ที่ระดับความสูงเดียวกัน ความดันย่อมเท่ากันเสมอ อ่ะ ทำไม อ่ะอันนี้นะคะจะเป็นบารอมิเตอร์นะลูกเนาะ เอ่อถ้าเป็นตลับเราจะเรียกว่า aneroid meter นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบารอมิเตอร์ก็จะเป็น แบบนี้ คือจริงๆอ่ะมันมันมันใช้วัดได้เหมือนกันนะคะ มันสามารถวัดได้เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน aneroid meter เขาจะเป็นตลับเนาะ ถ้าเกิดว่ามีความดันนะคะ ดันไปจะทำให้ เอ่อ ดันลงเนาะ คันโยกตัวนี้ค่ะ เขาก็จะโยก เข็มเพื่อสามารถวัดได้ ถ้าถามว่าบารอมิเตอร์กับ aneroid meter อันไหนให้ อ่าเขาเรียกว่าความแม่นยำนะคะ ก็จะต้องบอกว่า บารอมิเตอร์ชนิดประหลอด อันนี้คือแม่นยำที่สุดนะลูก อ่ามันก็จะแม่นยำที่สุดนะคะ ทีนี้บารอมิเตอร์หลักการของเขาก็คือ เขาจะใช้หลักการที่ระดับความสูงเดียวกัน ระดับความสูงเดียวกันนะคะ ความดันจะเท่ากันเสมอ หมายความว่าไง ที่ความสูงอะไรก็ตาม เท่ากันหรือเดียวกัน ความดันมันจะเท่ากันเนาะ จากภาพเราจะเห็นว่าเมื่อเรานำประหลอดนะคะ ใส่ลงในหลอดทดลอง แล้วประหลอดก็จะไหลลง ประหลอดคือตัวนี้นะคะ เป็นประหลอด ก็จะไหลลงไปใน หลอดทดลองเนาะ หรือบิ๊กหรือบีกเกอร์ จนจุดหนึ่งประหลอดจะไม่ไหลนะคะ จะมีประหลอดบางส่วนที่ค้างอยู่เนาะ ดูภาพตามนะคะ ทีนี้เมื่อเราวัดความสูงของประหลอดที่ค้างอยู่ ก็จะได้ค่าความดันณบริเวณนั้นในหน่วยมิลลิเมตร ต่อประหลอดนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามีแรงดัน แรงดันคือที่ลูกศรสีแดงเนาะ เขากดลงไป เราเปลี่ยนที่จาก สมมุติเราเปลี่ยนจากตรงบริเวณห้องเรียนไปเป็นบริเวณสนามนะคะ พอเราเปลี่ยนบริเวณความดันอากาศก็จะเปลี่ยน อากาศที่กดทับลงมาในอ่างประหลอดก็จะทำให้ประหลอดไม่สามารถไหลลงมา เสร็จแล้วเขาก็จะดันดันประหลอดอะค่ะไหลขึ้น ถ้ามันถ้าความดันมันเพิ่มขึ้นนะคะ เขาก็จะดันประหลอดไหลขึ้น เราก็จะสามารถที่จะวัดระดับได้ เราไม่ได้วัดจากข้างล่างขึ้นนะคะ เราจะวัดจากขอบ ขอบของประหลอดค่ะ อ่ะ ไปจนถึงตรงนี้นะคะ เราสามารถวัดค่าได้ เนาะ แล้วก็อ่านค่า ทีนี้เราถ้าสมมุติว่าเราทำการทดลองที่ระดับน้ำทะเล เนาะ ระดับน้ำทะเลจะมีค่า ความดันที่ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรต่อประหลอด นะลูกนะ อันนี้เป็นค่ามาตรฐาน ถ้าสมมุติว่าเราใช้น้ำในการทดลองแทนที่ประหลอด จะวัดความสูงของน้ำได้ที่ สิบ จุดสาม เมตร ซึ่งเราจะจะไม่นิยมนะคะ ใช้ความดันน้ำ เพราะว่ามันไม่มาตรฐานนะแม่นยำที่สุดคือประหลอด บารอมิเตอร์ชนิดประหลอดค่ะลูก ให้ผลแม่นยำที่สุดนะคะอ่ะต่อไปความชื้นของอากาศ ความชื้นของอากาศคืออะไรคะ คุณครูอ่ะความชื้นของอากาศก็คือเป็นปริมาณนะคะ ไอน้ำที่เขาแผ่กระจายได้ในบรรยากาศ ซึ่งไอน้ำที่เกิดขึ้นนะคะ เขาจะระเหยลูก ระเหยของเกิดจากการระเหยของแหล่งน้ำต่างๆบนโลกนะคะ บนโลกนี้เนาะลูกเนาะอ่ะทีนี้เราก็จะมีอยู่สองแบบ คือความชื้นสัมบูรณ์นะคะ ความชื้นสัมบูรณ์กับความชื้นสัมพัทธ์ ความชื้น ความชื้นสัมบูรณ์คืออะไรคะครู ความชื้นสัมบูรณ์ สัมบูรณ์นะคะ เป็นเอ่อปริมาณลูกอ๋อไม่ใช่ปริมาณ เป็นที่เราอ่ะสามารถวัดได้จากมวลไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศ หารด้วยปริมาตรของอากาศเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ก็เราจะใช้สูตรนี้ ความชื้นสัมบูรณ์จะเท่ากับ ครูขี้เกียจเขียนเราพิมพ์เอาเนาะ มวลไอน้ำที่มีอยู่จริงนะคะ ในอากาศอ่ะอยู่ในหน่วยกรัมหารด้วยอะไร หารด้วยปริมาตรนะคะ ของอากาศลูก จะมีหน่วยเป็นลูกบาศก์นะคะ เซนติลูกบาศก์เมตร อ่ะ เราก็จะได้ที่มีอยู่ ที่มีอยู่จริงนะลูก อ่ะ แก้ไขก่อนแป๊บหนึ่ง เอ้า ทำไมมันกลับไปเป็นเหมือนเดิม อ่ะ อันนี้เป็นสูตรนะคะ ต่อไปความชื้นสัมพัทธ์ ความชื้นสัมพัทธ์คืออะไร ความชื้นสัมพัทธ์นะคะ เป็น อ่า วัดการวัดความชื้นโดยเปรียบเทียบมวลไอน้ำที่มีอยู่จริงกับมวลไอน้ำอิ่มตัวในอากาศ นะคะ อ่า ที่อุณหภูมิแล้วก็ปริมาตรเดียวกัน โดยที่ใช้สูตรเหมือนเดิมไหม อ่ะ เขาก็จะใช้สูตร ความชื้น สัมพัทธ์เนาะ ความชื้นสัมพัทธ์นะคะ อ่ะ เราก็จะคัดลอกออกมาขี้เกียจเขียน อ่ะ ก็คือเอามวลไอน้ำที่มีอยู่จริง หารด้วยมวลไอน้ำอิ่มตัวนะคะ ก็คือเอากรัมต่อกรัมนั่นเอง อ้าว เดี๋ยวนะลูกนะ เขียนผิด อ่า อ่า มา อ่ะ เครื่องมือนะคะที่เราใช้วัดความชื้นในอากาศ เราจะเรียกว่าไฮโกรมิเตอร์นะคะ ซึ่งเขาจะคำนวณค่าออกมา เป็นความชื้นสัมพัทธ์โดยวัดจากค่าอุณหภูมินะคะของกระเปาะเปียกและกระเปาะแห้ง ซึ่งมันจะมีอยู่หลากหลายเนาะ โดยไฮโกรมิเตอร์นะคะที่เรามีด้วยกัน เราคิดค้นออกมามีสามแบบคือไฮโกรมิเตอร์แบบ กระเปาะ แบบเส้นผมนะคะ แล้วก็ไฮโก ไฮโกรมิเตอร์แบบกระเปาะเปียกกระเปาะแห้ง และไฮโกรมิเตอร์นะคะแบบ ที่มันเป็นใช้เข็ม เนาะ อ่า ในการคำนวณนะคะ เอาเวลาอ่านค่าแล้วก็สามารถอ่านค่าได้เลยนะคะ ความชื้นเราก็จะเลือกใช้ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้แบบกระเป๋าเปียกกระเป๋าแห้งนะคะ ซึ่งจะให้ค่าที่ค่อนข้างแม่นยำกว่า อ่า เรามาดูการคำนวณนะคะ เขาบอกว่าอากาศมีปริมาตร ยี่สิบ เมตร เอ้ย ไม่ใช่สิ ยี่สิบ ตาราง ลูกบาศก์เมตร มีไอน้ำอยู่ สองพัน กรัมนะคะ ที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ถ้าอากาศนะคะ ที่อุณหภูมิเดียวกันมีปริมาณ อ่า มีปริมาณไอน้ำอิ่มตัวที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมต่อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมนะคะ ต่อตารางเมตร จงหาความชื้นสัมบูรณ์และความชื้นสัมพัทธ์ อ่า อันดับแรกเราก็ต้องวิธีทำก่อนใช่ไหมลูก อ่า วิธีทำนะคะ หาความชื้นสัมบูรณ์ก่อน จากสูตรนะคะ ความชื้นสัมบูรณ์ เอาอะไร มวลไอน้ำนะคะ หารด้วยปริมาตรของอากาศ ทีนี้เขาโจทย์เขากำหนดมวลไอน้ำมาก็คือ สองพัน นะคะ เราก็แทนค่าเป็น สองพัน หารด้วยปริมาตรของอากาศ ปริมาตรของอากาศก็คือ ยี่สิบ นะคะ ก็หารกันได้เท่าไหร่ ตืดตืดตัดตัดหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ต่อลูกบาศก์เมตร หลังจากนั้นเราก็หานะคะ ความชื้นสัมพัทธ์ใช่ไหมลูก อ๋อ ครูลืมเปลี่ยน ความชื้นสัมพัทธ์ใช้สูตรอะไรเอ่ย ใช้มวลไอน้ำจริง หารด้วยมวลไอน้ำอิ่มตัวค่ะ อ๋อ เขาคูณหนึ่งร้อยด้วย เมื่อกี้ครูลืมใส่ในสูตรนะคะ เอาไปคูณหนึ่งร้อยเนาะ ต้องแก้ไขตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เราก็ หาค่า เอ๊ะทำไมครูขยายมันไม่ไป อ่ะ มาละ นะคะ ก็เอาแทนค่านะคะ มวลไอน้ำจริงที่เราได้ก็คือ หนึ่งร้อย ถูกไหมเมื่อกี้ที่เราหาได้จากความชื้นสมบูรณ์ เอาไปหาร หนึ่งร้อย อะไร หกสิบห้า อิ่มตัว ได้ แล้วก็ไปคูณกับ หนึ่งร้อย เหมือนกัน นะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เราสามารถกดเครื่องคิดเลขนะคะ ได้เป็น หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยหกสิบห้า และเอาไปคูณกับ หนึ่งร้อย อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หกสิบ จุด อุ้ย ไม่ใช่เขียนผิด หกสิบจุด หกหนึ่ง นะคะ จริงๆมันมาก มันเป็น หกศูนย์หกศูนย์ เนาะ อ่ะ เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ทีนี้ มีข้อต่อไป อีกนะคะ เดี๋ยวจะให้ เรา ทำนะคะ ลองทำในชั้นเรียนเนาะ ลองทำเองนะคะ อันนี้ไม่ยากเนาะ เขาบอกว่าที่อุณหภูมิ เขาให้อุณหภูมิมา อากาศ หก ลูกบาศก์สามารถรับไอน้ำได้เต็มที่ที่ สี่สิบ กรัม ในขณะที่ไอน้ำมีอยู่จริง อ่ะ สามสิบหก จงหาความชื้นสัมบูรณ์ และ ความชื้นสัมพัทธ์ นะคะ ก็เอาอะไรก่อน หาความชื้นสัมบูรณ์ เอามวลไอน้ำจริง เขาบอกว่ามวลไอน้ำจริงคือ สามสิบหก ถูกไหม เขากำหนดมาแล้ว แล้วก็ปริมาตรของอากาศ ปริมาตรของอากาศคือ หก อ่ะ ทำให้เลย จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก เดี๋ยวก็จะมางอแงอีก โอ๊ย ทำไม่ได้ครู ไม่ได้ทำ ก็วางอีกนะคะ อ่ะ ความชื้น สม สมบูรณ์นะคะ หาจาก ไอน้ำ จริงส่วนด้วยปริมาตร อ่ะ ก็ได้เท่ากับ สามสิบหก หารหก ลูก หก ใช่ไหม หน่วยเป็นกรัมต่อเมตร ลูกบาศก์เมตร ทีนี้หาความชื้นสัมบูรณ์ เอ้ย สัมพัทธ์ ขอโทษ มวลไอน้ำจริง หารด้วย ไอน้ำอิ่มตัว คูณร้อยนะคะ มวลไอน้ำจริงมีหก อ่า มีสามสิบหก นะคะ หารด้วยไอน้ำอิ่มตัวก็ได้เท่ากับหกเหมือนเดิม คูณหนึ่งร้อยลูก เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ตอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องลมนะคะ ประเภทของลม การเปลี่ยนแปลงเนาะ สภาพภูมิอากาศนะคะ ว่าลมเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะลูกเนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งแบบฝึกหัดด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ